สามนาที ไขเคล็ดลับฟื้นฟูข้อเสื่อมที่ต้นเหตุ จากผลสำรวจพบว่ามีผู้สูงอายุในประเทศไทยมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี โรคข้อเข่าเสื่อมในผู้ป่วยที่ปล่อยให้อาการเรื้อรังและไม่ฟื้นฟู จะมีอาการเจ็บปวดตามข้อ ข้อเข่าผิดรูป ข้อฝืด เดินได้ไม่ปกติ และอาจถึงขั้นเดินไม่ได้อีกเลย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีโอกาสเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมล่ะ ข้อเข่าเสื่อมมีอาการให้สังเกตสี่ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง ซึ่งเป็นระยะเริ่มแรก เวลายืนหรือเดินนานๆ จะเริ่มมีอาการเสียว ตึงที่เข่า อาการมักจะเป็นๆหายๆ ระยะที่สอง มีเสียงดังกรอบแกรบทุกครั้งที่เคลื่อนไหว เริ่มมีอาการปวด มักเป็นข้างเดียวก่อน ระยะที่สาม ปวดจนงอเข่าไม่ได้ เริ่มเป็นสองข้าง เข่าโก่ง เดินผิดธรรมชาติ ระยะที่สี่ ปวดจนเดินไม่ไหว อาจต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ซึ่งต้นเหตุเกิดจากการที่กระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างผิวข้อต่อ เสื่อม สึกกร่อนไปตามวัย ตามการใช้งาน และเมื่อกระดูกอ่อนระหว่างผิวข้อต่อบางลง บางลง กระดูกข้อต่อก็จะชนกัน เสียดสีกัน เกิดอาการอักเสบ ปวด บวม ข้อฝืด ข้อขัด หรือมีเสียงกรอบแกรบ เปรียบเทียบเหมือนกับการที่ฟันเฟืองสองตัวหมุนไปแบบไม่มีน้ำมันหล่อลื่น นานๆเข้า เฟืองสองตัวนั้นจะพังลง จนไม่สามารถหมุนต่อไปได้อีกต่อไป หากเมื่ออาการไปอยู่ที่ระยะสี่ ปวดจนเดินไม่ได้ สมัยก่อนอาจต้องได้รับการผ่าตัดใส่ข้อเข่าเทียม แต่การผ่าตัดนอกจากเสียค่าใช้จ่ายที่สูงแล้ว ก็ยังมีความเสี่ยง ต้องทนกับความเจ็บปวด แล้วสมัยนี้มีการฟื้นฟูที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดไหม คำตอบคือ มีครับ เพราะการผ่าตัดไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกต่อไป ในปัจจุบันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น สามารถฟื้นฟูที่ต้นเหตุได้ เห็นผลเร็ว และยังง่าย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววิธีการฟื้นฟูล่ะ หากส่วนไหนเสีย ต้องฟื้นฟูให้ตรงจุดที่ต้นเหตุ ด้วยการเสริมสร้างกระดูกอ่อน และน้ำในข้อให้กลับคืนมา เราขอแนะนำ พรีม ยู ซี ทู อความิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสกัดจากธรรมชาติ ประกอบด้วย ยู ซี ทู โปรตีนชนิดเดียวกันกับที่พบที่กระดูกอ่อนที่ข้อต่อ ช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อน และน้ำในข้อให้กลับคืนมา ยู ซี ทู นวัตกรรมสิทธิบัตรจากอเมริกา พร้อมผลวิจัยช่วยฟื้นฟูอาการข้อเข่าเสื่อมได้ดีกว่ากลูโคซามีนถึง สองจุดสี่ เท่า นอกจากนี้ยังมีอะความิน ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน และเคอร์คิวมิน ช่วยลดการอักเสบที่ข้อ ส่วนใหญ่จะเริ่มดีขึ้นเมื่อรับประทานได้ สามถึงสี่ สัปดาห์ และจะดีขึ้นอย่างชัดเจนภายใน สาม เดือน พรีม ยู ซี ทู อะความิน เหมาะสำหรับท่านที่เป็นข้อเสื่อม เข่าเสื่อม หมอนรองเสื่อม ข้ออักเสบรูมาตอยด์ พรีม ยู ซี ทู อะความิน สุขกาย สบายข้อ